นี่กูเพิ่งเกิดมากูเจอหัวหน้าสลาม ตีแม่งโอ้โหลดทีละ10ให้พ่อมึงเล่นเถอะ <laughs> ชิบหาย
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมวิดีโอกันด้วยนะครับผมแม่ วันนี้มีน้องคนนึงบอกว่า พี่ลองเข้าไป ชม map ผมหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับน้องเขาก็เลยทิ้ง ID map มาให้ผมไหนก็ลองเข้าไปดูเลยแล้วกันนะคลิปนี้ 3 4 6 8ไหนสิ อ้าว ทำไมไม่มีอ่ะเจอต้มบดิ map MMORPG กันเหรอ ค้นหา เลข ID R ไหนลองใส่เลข ID ผู้สร้างไป 4125346 8หล่อเท่ อ่ะฮะเช็คดู map โอ้น้องเขาสร้างหลาย map มาก map หน้าปกเป็นรูปไข่มังกรลาวาหน้าปกเป็นรูปไข่มังกรลาวา ไข่มังกรลาวา ไข่ โอ้นี่เหรอ โอ้น้องเขาบอกพี่ลองเข้าไป เล่นดูสิ ว่าจะเป็นยังไง อ่ะดาวน์โหลดครับ ไหน เรามาดูซิว่าของน้องทวันใช่ไหมตะวันนะครับผมได้ส่งมาให้ผมลองพี่ลองเข้าไปดูหน่อยจัดไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันมันจะเป็นยังไง ในแบบนี้ โอ้ ช่วงเตรียมตัว โอ้ให้ตายเถอะเรามีมีดกับกุญแจหนึ่งอันนะเข้ามานี้ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ What the fuck ว้าว อันนี้คืออะไรเอ่ยนะน้องโอ้ประตูมิติเหรอ อันนี้คือเรามาสำรวจโอ้มีประตู3ด้วยว่ะไม่น่ากลัว ประตู4ด้วยอุ้ยน่ากลัวจัง ประตู1อุ้ย S ด้วย ประตู1เหรอ พังได้ไหมอ่ะ ไม่พังได้ อุ้ยอุ้ย ลุง ไหนดูสิ โอ้แค่ต้นเหี้ยอะไรเนี่ย มืดตึ๊บ ไหนทักทายลุงก่อนลุง สวัสดีครับ แลกเงิน อุ้ย แลกเงินหน่อย โอ้ให้หาพวกนี้มาแลกเงินเฮ้ย มึงสร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ทำขายดาบธรรมดา อุ้ยมีซื้อดาบเช็ดเค อู้ what the fuck เอ้ยเดี๋ยวมาใหม่นะ เอ้ากูนึกว่าลุงหันหลังนึกว่าตรงนี้เป็นหัวที่ไหนได้ลุงโอ้ลุงอยู่ตรงนี้ ขอโทษทีนะลุงนะ มารบกวนหน่อยนะฮะ อะไรวะเนี่ย เราสงสัยเราต้องเข้าประตูมิติว่ะ เพราะว่าทางหน้าเข้าประตู ยังไงล่ะนะฉันฝากถึงผู้สร้างห้องนี้ด้วยนะ ชื่ออะไรนะ <laughs> ติดป้ายไปก็ดีนะว่าอันนี้ไปเป็นร้านค้าหรือไปตีมอนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ ลองแวะประตู2ดูเป็นไงฮะ มีเสาสวยด้วยโอ้โหซึ่งต้นไม้อะไรวะเนี่ยดำ ดำคือลือเลยอ่ะ นะ ว้าวสวัสดี โอ้ชื่ออะไรอ่ะ กุญแจที่ดิน เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมีขายที่ดินด้วยเหรอ ที่ดิน What the fuck อย่าเข้าบ้านคนอื่นเอ้า กูจะเข้าอ่ะก็จะเข้าอ่ะมีอะไรเปล่า อะไรเนี่ยนักรบมือนักฆ่ามืออาชีพ อันนี้มึงอยู่ในคุกใช่ไหมเนี่ย อะ มีอะไร อ้าว มีอะไรแหละ quest อ๋อวันนี้ข้ามีภารกิจที่จะจ้างเจ้า ไหนลองรับ quest ไป อะ แล้วไปตรงไหนอะครับ คุณลุง ผมต้องไปตรงไหนอะจุดเขียนภารกิจ คุณลุง ผมรับ quest แล้วผมไปตรงไหน บอส dungeon ระดับ1เกิดแล้ว กูจะรู้ไหมเนี่ย นี่อยู่ไหน หรือว่าเราต้อง เฮ้ย นะประตู3อันนี้ มันจะมีต้องมีประตูที่ ประตู4ไหน มีอะไรประตู4มีอะไร ประตู4นี่คืออะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย เราต้องหา ต้องเข้าประตูวาร์ปแน่เลยไปตีมอนแน่เลยอ่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวเข้าวาร์ปไปตีมอนก่อน ใช่เปล่า ว้าวคือ ดันที่1ว้าว เอ้าสลาม เฮ้ยเอาเรื่องว่ะโอ๊ย กูโดนอะไร อ๋อ What the fuck เกินไป เฮ้ย นี่กูเพิ่งเกิดมากูเจอหัวหน้าสลาม ตีแม่มโอ้โหลดทีละ10ให้พ่อมึงเล่นเถอะ <laughs> ชิบหาย โอ้ไม่นะ กูจะแตกทำไมกูต้องมาเจอสลามโก้เข้าอย่างนี้ด้วย นี่ตี ตัวเล็กสู้ได้ตัวเล็กสู้ได้อยู่แรงหน่อย ตัวเล็กสู้ได้ ตัวเล็กสู้ได้ตัวเล็กสู้ได้ อะไรวะเนี่ย อันนี้ใช้ทำอะไร อะตี โอ้ วูก็เฮียแล้วไอ้วูก็เฮียแล้วไอ้ฟู มาดิสู้จนตัวขาดดิ้น เราคือนักรบ ก็มาดิก็มาดิเก็บของกูเก็บของกูจะแตกกูจะแตก แล้วยังไงแล้วยังไง แตกเพิ่มเลือด อ๋อ ไอ้สลามมึงอย่าเข้ามาอุ้ย ให้ เอาไปให้ ใครก็ได้เล่นนะที่ไม่ใช่พี่ไอ้สารยำอ้อยเหี้ย <laughs> What the fuck เอาอะไรมาให้กูเล่นเนี่ย อ๋อเกิดใหม่อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้เหี้ยเอ้ยเกมเหี้ย โอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณน้องๆที่แนะนำ map ให้มาโอ้ยซึ่ง map นี้พี่ว่า สนุกเลยนะครับแบบนี้สนุกเลยแต่มันต้องเข้ามาเล่นหลายๆคนอ่ะมันถึงจะช่วยกันตีมอนตีนี่สนุกนะ โอเคครับขอบคุณที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยแล้วถ้าใครอยากสร้าง map แล้วอยากให้พี่ลองเข้าไปดูเข้าไปเล่นจะเป็น map แบบไหนก็ได้นะครับก็สามารถทิ้งเลข map ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยพี่จะเข้าไป react หรือว่าเข้าไปเล่นแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
<laughs>